สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้จะแกะแบบครับ เพราะครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็เลยจะแกะแบบออกวันนี้เลย
อืม แกะแบบนะคะ วันนี้แกะแบบ
อืม
เตรียมแกะแบบนะคะ แบบคานคอดิน ระหว่างเรา เอ่อ ใช้น้ำบ่มปูนแล้วก็พอแห้งเซ็ตตัวแล้วก็จะแกะแบบออกค่ะ พอไม้นี้ก็จะเอามาใช้ เป็นแบบพื้นอีกที ดูว่าเป็นยังไงนะคะ นี่จะเป็นไม้อัดฟิล์มดำอะค่ะ แล้วตอนแกะนี่แกะ แกะมาแล้วนะคะ อันหนึ่งนะคะ
สวยงามพระรามเก้า
สวยงามไหมคะ อืม สวยงามมากเลยค่ะ ช่วงระหว่าง ระหว่างที่เราเทปูนไปเนี่ยค่ะ เราจะใช้สว่านจี้ปูน จี้ปูนตามไปด้วยทุกครั้งเลย ให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีรูเลยนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีรูเลย อืม นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ สวยมาก แน่น คืองานละเอียด คือนิด นิดหนึ่ง อืม นิดนึงอะค่ะ ต้องให้ละเอียดนิดนึง ถ้าเราสร้างบ้านนะคะ จะให้เป็นอย่างนี้นะคะ สวยงาม เดี๋ยวถ้าตอนนี้คือถ่ายมาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักอีกคลิปหนึ่งก็จะถ่ายรอบๆให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามสร้างบ้านด้วยสองเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ